สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ น้องข้าวแล้วก็น้องเค้กนะคะ วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีโอกาสดีๆ ที่เราได้มานั่งทานข้าวกัน ก็มีกุ้ง แล้วก็มีไข่อ่ะน้องเค้กลองกินไข่เจียวของพี่ข้าวดิพี่ทีมกินได้เลย
โอ้ โอ้ my god
เอง
ครั้งแรกในชีวิตปะ ในชีวิต
ในชีวิต ทอดเองแต่ไม่ได้ปรุงเอง
ทุกคนเราอยู่ตรงข้างข้างอะไรพี่น้องเค้ก
ข้างบ้าน
ข้างเสา
ข้างบ้านแล้วก็คือเค้กเป็นแบบกูรูย่างกุ้งดูท่าดิทุกคน
แม่ครัว
คือพี่อีฟคือแบบเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ท่าของหญิงแท้
กระถาแล้วก็ย่างกุ้งกันจังแบบเมามันเฮ้ยแล้วใครเปิดเพลงให้เราวะ
ข้างบ้านกำลังมันเลย
เนี่ยเวลาเรามากินอย่างเงี้ยชอบมีคนมาเปิดเพลงให้เราฟัง
เออ
บิว
เพลงให้เราจริงจังมากเลยอะ <laughs> แล้วเพลงเข้าอ่ะพี่ข้าวมาก
ไม่ใช่เราไม่ใช่สไตล์นี้
อุ้ยไหม้แล้วอ่ะ
เอาเค้กเอามาออกมาดูดิ
หัวไหม้เลย ไม่แต่ว่าตรงไหม้แค่หัวนะแต่ว่าข้างหลังยังไม่สุกเลย
นะ
หรือว่าสุกแล้ว
แล้วยูบอกยูย่างเป็น
เป็นแต่ว่าหนูตาไม่ดีมืดแล้ว
ย่างกุ้งแบบ
เยอะย่างกุ้งแบบจ้า
ก็คือวันนี้มีย่างกุ้งนะคะ เมนูวันนี้ก็คือเอาข้าวกับเค้กมาเมื่อกี้เสียดายไม่รับแบบถ่ายตอนที่แบบขับรถมานะ
รถเยอะมาก
ใช่มีย่างกุ้งแล้วก็ทำจิ้มซีฟู้ดค่ะแล้วก็มี ไข่เจียวแล้วก็ยำปลากระป๋องแบบง่ายๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพี่ข้าวหั่นผักกันนะคะทำยำปลากระป๋องกันนะแล้วก็ทอดไข่ได้ไหมพี่ข้าว
ไม่เป็น
ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวสอนนางเดี๋ยวดูให้นางทำเดี๋ยวพี่อีฟขอตัวไปย่างกุ้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันไหม้
กินหมักฟุดๆไม่ละ
นี้นะคะ <laughs> พี่อยากไปย่างกุ้งมาแล้วพี่เพิ่งจะมาเห็นว่าข้าวอะทำอะไรเนี่ย
ทำยำปลากระป๋อง
ใช่เพราะมันมีกุ้งอย่างเดียวมันก็แบบน้อยไปแล้วไม่ได้ซื้ออะไรก็เข้าเอาคนที่บ้านดูอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้คือใบมะกรูด
ใบมะกรูดที่หั่นแล้วนะคะอัน่นี้คือผักซอยของน้องข้าวที่เขาทำนะคะต่อไปเราจะไปให้ข้าวทอดไข่เราจะได้เตรียมกินข้าวแล้ว
ใช
โอ้โหพี่จะได้กินไหมเนี่ย
ก็ทำอย่างอื่นต่อ นะคะ
ทำ2 ทุ่มได้กินตี 2ถ้าบอกให้พอก็พอนะ
เอาน้ำมันใส่นะคะ
น้ำมันใส่ให้มันร้อน
คือจะบอกว่าพี่ข้าวทอดไข่ไม่เป็นทุกคนพี่เคยไหนพอถามว่าพออย่างเลยก็ใส่บีอี
พอยัง โอ้ย
ประมาณนี้
เยอะเกิน
แล้วก็เยอะเกินทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
เคยทำให้ทำต้มมาม่าเหมือนมาม่าแบบอยู่ในน้ำท่วมอ่ะ
มันเยอะ
คือแบบเข็ดเลยอ่ะแล้ววันนี้เราจะไว้ใจข้าวได้ไหมเนี่ยแต่พี่
ไข่ หนึ่งสองสามสามฟอง
สามฟองพอไหมสามสี่คน
พออันนี้ก็
อ่ะตี
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำปลา
โหแม่ 4 เดือนมากเลยนะ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า
ลุ้นนะครับ
รสดีไม่ต้องใส่แค่นี้พอแล้วก็รอน้ำมันร้อนก่อน
เอ้ยไม่ใช่ โอ้โหแค่นี้ก็ น่าจะเค็มแล้วนะ อันนี้คืออะไร
ไข่ พริกไทยยังไม่รู้จักเหรอแม่เจ้า
เอาก็มันอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันน้ำมันจะกระเด็นไหมอ่ะ
ไม่กระเด็นหรอก เตรียมไปเลย เออ เก่งมาก พี่ต้องดีใจ
อุ้ย มันฟู
พี่ต้องดีใจที่ข้าวทอดไข่เป็นที่ได้ต้องสอนอ่ะให้ต่อค่ะ
แล้วก็
อ่ะเอามือจับ
อ่า แล้วก็อย่างนี้
เออ
นี่จับมือ
จับมือทำเลย <laughs> ข้าวจะได้เป็นไงวันหลังพี่จะได้ไม่ต้องแล้วพอเดี๋ยวรอให้มันเริ่มร้อนใช่ปะแล้วก็กลับ
ข้ามบ้านคืออะไร
โอเคแล้วนะเนี่ยเอาข้าวกลับ
มันจะขาดไหมน่ะ
ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครั้งแรกไม่ก็
ก็มีครั้งนั้นที่พี่สอนทอดไข่ดาวอ่ะ
<laughs> อุ้ยน่ากินมาก
อ๋อ
ทำไมมัน จะเละแล้วหย่อนมาอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
น่ากินนะเอารอให้มันเหลืองแล้วก็เดี๋ยวนั่น เฮ้ยน่ากินอยู่นะผมภูมิใจมากครับ
ไข่เจียวอะไรเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตของนาง
อร่อย
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย
ต้องให้เจ้าของกินเขาให้เขากินหน่อยให้เขากินหน่อย
อร่อย
หนูไม่ต้องเยอะมากนะหนูมันชอบกินไข่เจียว
เขามีกุ้งเขาไม่ชอบกินไข่เจียววันเนี้ย
อร่อยจริง
ก็วันนี้ก็มีไข่เจียวนะคะ
แล้ว
ก็มี
เค็ม
เค็ม แล้วก็มีกุ้งยำปลากระป๋องแล้วก็
ครับ
ก่อนกินเดี๋ยวให้เค้กอะโชว์หน้านิดนึงคือเค้กพี่อีฟถามว่าเค้กแต่งตัวแบบวัยรุ่นอเมริกามากอะ คือแต่งตัววัยรุ่นอเมริกามาก
ต้องถามว่าไม่ร้อนเหรอ
แล้วก็เลยถามแล้วเค้กก็เลยบอกว่าเค้กแบบแต่งอย่างนี้อยู่แล้วไปโรงเรียนเหรอ
ใช่
เอ้าได้เหรอเธอเขียนตาแบบเฉี่ยวขนาดนี้ได้เหรอ
ถ้าวันไหนตื่นเร็วก็จะเขียนไปเลย
เฮ้ยเขาไม่ว่า
หรือถ้าวันไหน
เขาว่าปะ
ไม่ถ้าวันไหนตื่นเช้าก็จะ ไปเขียนที่โรงเรียนเอากระจกไอ้นี่ไปเลยอะกระจกใหญ่อะ
แล้วคิวอะ แล้วคิวได้เขียนไหม
เขียนไปทุกวัน
นี่เขียนยัง
เขียนแล้ว เขียนแบบ
<laughs>
คิ้วบาง
เบาๆใส่ทุกวันเลย
แล้วคอนแทคอะ อ๋อเขาใส่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่เขาไม่ว่าเขาไม่ว่า
เดี๋ยวนี้เขาให้แต่งหน้าแล้วนะเพราะว่าโตแล้ว
เหรอ
แล้วผมอะ
อ๋อผมคือยาวไป
ผิดระเบียบ เขาไม่ผิดระเบียบเพราะเขาต้องมัดอย่างเดียวแต่หนูถักเปีย
จริงๆถักเปียนะก็น่ารักนะ
จริงแต่เขาให้ถักอย่างเดียว
จริงๆพี่ว่ามันเด็กแบบมปลายอ่ะ
ไม่น่าตายเนอะ
เออมปลายอ่ะ มันไม่เคยถักเปียไหม
มีแต่ก็ไม่เยอะอะส่วนมากก็มีแต่มัดผมอะ
โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราทุกคนจะโซโล่กับข้าวให้เสร็จก่อน
เดี่ยว
หนึ่งสองสาม